เฉลิมเศรษฐาอย่ายุ่งปมตัดขาดทักษิณเชื่อรัฐบาลพังในอีกไม่นาน เฉลิมเศรษฐาอย่ายุ่งปมตัดขาดทักษิณเชื่อรัฐบาลพังในอีกไม่นานงัดใบรับรองแพทย์โชว์ปัดหนีโหวตนายก ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงการประกาศตัดขาดกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนายเศรษฐาเลยเป็นเรื่องระหว่างตนกันนายทักษิณเท่านั้นถ้าผู้สื่อข่าวมาถามความเห็นนายเศรษฐาก็ควรตอบว่าไม่รู้ไม่ใช่มากล่าวถึงที่มาความเป็นมาของตนกับนายทักษิณแบบนี้จะเป็นนายกก็เป็นไปแต่เชื่อว่าถ้าเป็นแบบนี้รัฐบาลจะพังในอีกไม่นานไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมได้เผยแพร่เอกสารใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ลงวันที่ 21 สิงหาคมโดยนพ.ฤกษ์ชัยตุลยาภรณ์โชติถึงเหตุผลในการไม่ไปลงมติเลือกนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมหนังสือแจ้งลาประชุมถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 24 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยอ้างถึงใบรับรองแพทย์ดังกล่าวโดยระบุว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมรักษาอยู่ในโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนื่องจากมีอาการหัวใจเต้นผิดปกติเบาหวานความดันโลหิตสูงและมีเส้นเลือดในสมองตีบได้ทำบอลลูนเส้นเลือดในสมองไปแล้วขณะนี้ผู้ป่วยมีอาการอ่อนเพลียเครียดจากการทำงานและจากตัวโรคเดิมจึงแนะนำว่าให้หยุดพักผ่อนตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 25 สิงหาคมที่ผ่านมา